สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการระเบิดตั้นของนี่เลย แวนการ์ดชุดใหม่ออกแล้วก็ระเบิดตั้นนี่ รหัสเขาคือครับ vgt-d-ltd01 นี่ Nation Lyrical Monus Trio Trial Deck 1 นะครับนี่ ก็จะเป็น ถ้าเกิดใครเล่นแวน เก่าแก่ก็จะเรียกคุ้นคำว่าน้องเงือกนะครับ ส่วนแวนรุ่นใหม่เขาจะเรียกว่าเนชั่นชมพู นี่ เป็นสีชมพูเดี๋ยวเรามาดูระเบิดตั้นอ๋อแล้วก่อนอื่นเราบอกว่า นอกจาก TD ครับ วันนี้เขามีนี่ชุดเสริมด้วยนะครับนี่เป็นบล็อกสองตัดชึบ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  นี่น้องๆน่ารักเพียบเลยนะครับนี่ให้ดูความน่ารักสักก่อน เพียบเลยนะครับ ชุดนี้ แล้วก็ มีตัวนี้เอามาด้วยนี่ แบ็คน้องสีดำนะครับ ใครไม่จับจองรีบจับจองกันนะครับ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เรานี้มาขายแล้วด้วยนะครับ เป็นแท่งพลังนะครับนี่ ให้ดู เดี๋ยวตอนนี้รอของ restock มาเพิ่มนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนใครที่เห็นชื่นชอบก็เล็งไว้ได้นะครับนี่อ่ะทางนี้นี่ ฝากไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้มีรุ่นบวกพลังแล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะมีรุ่นบวกขี้บวกไดต่างๆนานามาให้ เลือกซื้อกันได้อ่ะตอนนี้เรามาระเบิดตอนนี้กันดีกว่า รวดเร็ว ดูว่าหลังกล่องเขามีอะไรบ้างนะครับ นี่หลังกล่องก็ อย่างแรกอันนี้มีตัวคั่นการ์ดมาชอบมากอันนี้ โอ้ ฟอยหัวอุ๊ยอุ๊ย <laughs> ตอนแรกเหมือนบินบนฟ้าแต่นี่อยู่ท่ามกลางหัวใจ Special Light Tour รอบโลก ฟอยหัวใจปิ๊งๆนะครับ เป็นฟอยแบบฟอยเรียบนะครับนี่ เป็นคุณปาวาน หนึ่งข้างล่างก็จะมีปาวานซ้ำละ เอ้ยไม่ใช่อ๋อคือใบรองท้ายนี่อุ้ยน่ารัก มีน้องน่ารักมาก มีความสามารถด้วยกันนะนี่ ธีมก็จะเป็น โรงเรียน สาวน้อยในโรงเรียนนะครับ เป็นดอทิเกอร์ เอ๊ะเหมือนมีน้องเป็น หอน้องเป็นโกสจริงด้วย มาเราเล่นไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะให้สะดวก น้องมากับ sound effect ด้วยนะ <laughs> มีสองจืด นี่นี่ไหมโอ้ยังไม่ซ้ำเลยเนี่ย นี่ แต่ใครสนใจ skill ก็ดู skill กันได้นะครับ เห็นน้องๆเขาเก่งซะด้วยคนนี้ นี่ออกมาห้าแบบอะนะ ไม่ซ้ำเลย ได้ซ้ำป่ะยังไม่ซ้ำเลยนะห้าแบบ เฮ้ยอะไรจะขนาดนี้ เริ่มซ้ำแล้ว เริ่มซ้ำแล้วซ้ำเราก็จะมาเคลียร์ไปไวๆนะครับ วันที่6มาแล้ว เป็น front trigger นะครับ หัวใจนี่วับวับจริงๆ ไป เรามีวางขายแล้วนะครับ นี่ลง ตั้งแต่ตอน pre-order ไว้ ใครที่สนใจก็ซื้อได้ทั้งช่องทางออนไลน์และหน้าร้านนะครับ ไหวกันให้ไหว ปาวาน เหมือนปาวานจะแบกโรงเรียนของสาวๆไว้บนหลัง เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่า ทั้งหมด กี่ใบ กี่แบบแบบละกี่ใบ ก็เท่าที่เจอนี่ ตัวสุดท้ายน่าจะไม่พลาดแล้ว ไม่พลาดจริงด้วยเอาไป4ใบ มาเดี๋ยวมาสรุปกันนะครับ ถ้าเกิดไม่ครบก็คือเราเผลอข้ามไปประวัติในวัดสี่ น้องคาบขนมปังน่ารัก ก็4ใบ น้องโกส4ใบ น่ารัก น้องกินขนมปังกำลังจะกินนะ4ใบ น้องคนนี้ถือสมุดจดโน้ต ก็4ใบแล้วก็ น้องฟอนต์ที่ ถืออมยิ้มอยู่4ใบ เดี๋ยววางเดี๋ยว ก็สรุป ตามนี้เลยนะครับ จุ่มหลังกล้อง ทั้งหมด6แบบแบบละ4ใบนะครับครบถ้วนกระบวนความ เดี๋ยว ในคลิปต่อไปเราก็จะเป็นรีวิว การ์ดในชุดนี้นะครับใน TD นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะบอก skill น้องๆเขาด้วยว่าเป็นยังไงกันบ้างโอเคใครที่สนใจก็สามารถซื้อได้ทั้งช่องทางออนไลน์และหน้าร้านเลยนะครับนี่ D-LTD01 นะครับชุดพร้อมเล่นของ Lyrical Monus Trio นะครับหรือเนชั่นชมพูหรือที่คุ้นปากกันว่าน้องเงือกตอนนี้น้องเงือกเข้ามาสู่โรงเรียนแล้วนะครับนี่อยู่ที่โรงเรียนเรียบร้อยใครสนใจก็ซื้อได้ทั้งช่องทางออนไลน์และหน้าร้านนะครับ แล้วก็ ฝากไว้ด้วยนะครับน้องๆที่น่ารักรอทุกท่านอยู่นะครับไปแล้ว โอ้ลืมบอกเลยกล่องละ150 บาทนะครับ ดู ซื้อได้ทั้งทางออนไลน์ช่องทางออนไลน์ก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปเลยแล้วก็หน้าร้านก็แวะเข้ามาได้เลยโอเคไปแล้วครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับปิ๊งปิ๊ง